นิสสัน X-Trail มีปัญหาก็คือเร่งไม่ขึ้น เครื่องเดินไม่ค่อยเรียบ เข้ามาให้เราตรวจเช็ค สิ่งที่เราเช็คเจอก็คือเบื้องต้นลักษณะการเร่งไม่ขึ้น หรือว่ากินน้ำมันอะไรพวกนี้ เราจะเช็คหัวฉีดก่อนนะเป็นหลัก เราจะใช้ชุด หัวฉีดแล้วก็อากาศในการตรวจเช็ค เราตรวจเช็คหัวฉีดโดยการถอดไปเช็คว่าหัวฉีดเนี่ยมีการรั่วไหม ก็คือขึ้น ตัว test ว่า น้ำมันมี
ตัวที่ผม
ต่อมา
การหยด
ก็
ก็คือการ
หรือเปล่า
อะไรผมมันเป็น
test รั่วเนาะ
มันเป็นสามหนึ่งมันไม่มีสามศูนย์
เออ มีหยดไหม เออข้างบนเป็นหัวฉีด
ไม่มี ไม่มีก็
มาดูว่า
เจวิไล
นี่เป็นยังไงบ้างเนาะเห็นไหม
วิไลวันพัฒน์เขา
อื ม ซ่อมต้อมกำลังอัดคลิปอยู่ ฟองอากาศเนาะน้ำ อ่าไม่มีนะไม่มีส่วนใหญ่ก็เป็นฟองอากาศที่มันแตก ไม่มีหยดน้ำนี่มานะอันนี้คือการ test รั่ว อ่ะต่อต่อ รอให้ตัวเลขถึงเนาะ ต่อเลย หมดละไม่รั่วถือว่าผ่าน
หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะเช็คว่าปริมาณการฉีดทั้งสี่สูบเนี่ยเท่ากันไหมทั้งสี่หัว
เอาหัวฉีดมาฉีดมาหาปริมาณ การฉีดทั้งสี่สูบนะเท่ากันไหม ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยมันจะมันจะขึ้นพร้อมๆกันเห็นไหม ไม่มีสูบไหนที่มันรั่ว
ไม่เป็นติดด้วยผมบอกแล้ว
เท่ากันเลยนะ
แล้วก็ลักษณะการสเปรย์ของหัวฉีดสเปรย์เหมือนกันไหม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะการใช้งานจริงๆนะเพราะว่าหัวฉีดมันต้อง ยก วางยกวางยกวางเห็นไหม ลักษณะการสเปรย์สภาวะจริงๆเลย เข็มก็จะยกแล้วก็ปล่อยยกแล้วก็ปล่อยยกแล้วก็ปล่อย อ่า น้ำมันก็จะไหลแบบนี้ ถือว่าปริมาณน้ำมันทั้งสี่หัวฉีดเท่ากัน
งั้นถ้าเกิดเช็คสามตัวนี้การรั่วลักษณะการสเปรย์แล้วก็ปริมาณการฉีดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเท่ากันถือว่าหัวฉีดทำงานปกติเราก็จะไปเช็คต่ออ่าเขาเรียกว่า กรองเบนซินในถังดูว่ามีการอุดตันหรือว่าสกปรกหรือเปล่าแต่เช็คแล้วก็ไม่เกิดปัญหาอะไรเราก็มาเช็คไฟเจอปัญหาเรื่องของคอย คอยสูบที่ หนึ่ง มีอาการฉ่ำน้ำมันมากแล้วก็สูบอื่นก็ก็มีด้วยเหมือนกันแล้วก็เรื่องของอากาศเราไปดูเรื่องปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อก็จะมีบ้างเนาะที่มันจะสกปรกแล้วก็มีคราบเขม่าดำๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่จุดที่จะเช็คต่อก็คือการเช็คกำลังอัด เพราะว่าปัญหาหลักเนี่ยคือการเร่งเครื่องแล้วเร่งไม่ขึ้นก็เราก็จะไปดูเรื่องของกำลังอัดทั้งสี่สูบเจอว่าสูบที่หนึ่งนี่อ่านค่าให้ฟังเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบ พี เอส ไอ สูบสอง หนึ่งร้อยเก้า พี เอส ไอ สูบสาม เจ็ดสิบ พี เอส ไอ ถือว่าต่ำมาก สูบสี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พี เอส ไอ ค่ากำลังอัดนี้มันส่งผลต่อการเร่งแซงตอนทุกครั้งที่เกิดการเร่งแซงที่แซงไม่ขึ้นเพราะว่ากำลังอัด ไม่มี ต่ำมากทั้งสี่สูบไม่เท่ากัน งั้นสิ่งที่เราต้องแก้ต่อก็คือว่าทำให้กำลังอัดห้องเผาไหม้เท่ากันทั้งสี่สูบ โย